สวัสดีค่ะวิ Time to Go ค่ะ ตอนนี้ปุ้ยอยู่ที่แก่งคุดคู้นะคะอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยค่ะ แก่งคุดคู้นะคะ เป็นแก่งที่มีความกว้างมากเลยค่ะ จะขนานไปทั้งสองประเทศนะคะ ก็คือประเทศไทยแล้วก็ประเทศลาวค่ะ แก่งคุดคู้นะคะ เกิดจากการทอดตัวของแนวหินในแม่น้ำโขงค่ะ ช่วงที่ปุ้ยมานะคะ จะเป็นช่วงเดือนธันวาคมค่ะ เป็นช่วงหน้าหนาว แล้วก็จะเห็นโขดหินอยู่ตรงนู้นไกลๆนิดนึงนะคะ แต่ถ้ามาช่วงหน้าร้อนอ่ะ น้ำมันจะลดลงก็จะเห็นโขดหินที่เยอะกว่านี้ค่ะ เวลาที่ทุกคนมาแก่งคุดคู้นะคะ ก็จะเห็นรูปปั้นคนขนาดใหญ่ค่ะ รูปปั้นนั้นนะคะ ก็คือเป็นนายพรานนั่นเองค่ะ ซึ่งนายพรานเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับนิทานพื้นบ้านของแก่งคุดคู้ค่ะ เดี๋ยวปุ้ยจะเล่าให้ฟังค่ะ วันหนึ่งค่ะนายพรานนะคะ ได้ตามล่าควายเงินค่ะ มาจากหลวงพระบาง พอมาถึงริมฝั่งแม่น้ำโขงนะคะ ควายเงินตัวนี้ก็ได้หยุดพักกินน้ำค่ะนายพรานอ่ะจึงได้ดักซุ่มยิง แต่ระหว่างนั้นอ่ะมีชาวบ้านแล่นเรือผ่านมาพอดีค่ะ จึงทำให้ควายเงินอ่ะตกใจหนีเตลิดขึ้นไปบนภูเขา ชาวบ้านจึงเรียกภูเขาลูกนั้นว่าภูควายเงิน นายพรานผู้นั้นนะคะ โกรธชาวบ้านมากค่ะ ที่เป็นต้นเหตุทำให้ควายเงินอ่ะหนีเตลิดไป จึงหาวิธีกลั่นแกล้งค่ะ โดยการขนหินน่ะมาขวางกั้นแม่น้ำโขงไว้ เพื่อไม่ให้เรือแล่นผ่านไปได้ค่ะ แต่ในระหว่างนั้นน่ะมีเณรเดินผ่านมาพอดี จึงได้ออกอุบายค่ะ ให้นายพรานน่ะหาไม้ไผ่มาผ่าซีกอะค่ะ เวลาไม้ไผ่ผ่าซีกเนี่ยมันจะมีสันคมที่แหลมค่ะนายพรานน่ะจึงเอาไม้ไผ่ผ่าซีกอะมาหาบหินทำให้นายพรานโดนไม้ไผ่ผ่าซีกบาดคอจนนอนตายคุดคู้อยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำโขง จึงเป็นที่มาของคำว่าแก่งคุดคู้นั่นเองค่ะ ด้านบนนะคะจะมีพิพิธภัณฑ์ค่ะ ที่บอกเล่าเกี่ยวกับวิถีชีวิตประเพณีของชาวเชียงคาน แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญต่างๆ ค่ะ เดี๋ยวตามปุ้ยไปดูกันเลยค่ะ ด้านนี้นะคะก็จะตกแต่งด้วยอุปกรณ์ในการจับปลาของชาวแม่น้ำโขงค่ะ ตรงนี้ก็จะตกแต่งด้วยแหนะคะ แหจับปลาค่ะ และตรงนี้ก็จะเป็นป้ายแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆของอำเภอเชียงคานค่ะ และโซนนี้นะคะก็จะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับประเพณีที่สำคัญต่างๆของชาวเชียงคานค่ะ ที่เห็นอยู่ด้านหน้านะคะ เรียกว่าผาศาสตร์ลอยเคราะห์ค่ะ จะใช้ในการลอยเคราะห์ทั่วไป เช่น รู้สึกไม่ดีคิดว่าตัวเองมีเคราะห์ฝันร้ายนะคะ ก็จะนำลอยผาศาสตร์เนี่ยใส่เส้นผมใส่เล็บของตัวเองลงไปค่ะนำไปลอยน้ำหรือว่าจะวางไว้ที่ทางสามแพร่งก็ได้ ส่วนด้านนี้นะคะ ผาศาสตร์สะเดาะเคราะห์ค่ะ เป็นผาศาสตร์ที่ใช้สำหรับคนที่มีเคราะห์ใหญ่ เจ็บป่วย เจียนตายค่ะ หรือชะตาขาดนะคะ จะทำพิธีสะเดาะเคราะห์จากพราหมณ์ค่ะ ในตัวผาศาสตร์เนี่ยจะแบ่งเป็น เก้า ช่อง เพื่อใส่เครื่องเซ่นไหว้ที่ใช้ในการสะเดาะเคราะห์สืบชะตาค่ะ